สำหรับวันนี้นะครับพามาดู นกเขานะครับ เลี้ยงลูกนะครับ ครับนี่คือความรัก ขนาดสัตว์นะครับ ก็ยังรักลูกของมันนะครับ ครับ ป้อนเหยื่อกันนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เลี้ยงนะครับ มาเองตามธรรมชาตินะครับ ภาพน่ารักน่ารักนะครับ เดี๋ยว ซูมไปดูใกล้ๆกัน ทำอะไรกัน ใส่ป้อนเหยื่อป้อนอาหาร ลูกสองตัว ลูกสองตัวนะครับ กำลังป้อนเหยื่อกันนะครับกินอาหารจากปากแม่ นะครับ สงสัย เล่นกล้องด้วย มองดูกล้องอย่าง นี่ ครับ จ้องกล้องอย่างดีเลย มีหลบสายตาด้วย ลูกสองตัว ดูก่อนว่าจะมองไหม สายตา ลูก ตึ๊บตึ๊บ กินนมบ่เนี่ย โอเค สวัสดีครับ